ผมห้าสิบห้าบาทครับผมคอมโบ เขาจะสวยนะฮะท่านผู้ชมเก้าสิบอีกแล้วนะครับผม ชิวๆไปก่อนละกันคนดู ชิวไปก่อนละกันคนดู เอาอีกแล้ว ว้าย โคตรสวยเอา เอา เอา โอ้โหหวานเจี๊ยบ โอ้โห กินเต็มครับดอกนี้ กินเต็มครับผมดอกนี้นะครับผมบิ๊กวินกันไปนะครับผมท่านผู้ชม โคตรจะสวย โคตรจะเอา และโคตรจะโหดมากๆเลยนะฮะ หกร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะครับผม
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะ เอาวันนี้ก็อยู่ที่ตัวเกมใหม่ พี จี เลยนะครับผมก็เพิ่งเข้ามานะครับผมท่านผู้ชมก็ มาดูนะครับผมว่าทุนห้าร้อยเราจะเป็นเช่นไรนะครับผมก็ มาดูกันนะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็อย่าลืมกดกระทืบไลค์ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคนดูนะครับเปิดแรกมาก่อนเลยนะฮะวายขึ้นมานะครับผมไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับผมฟิวเจอร์ ของเขานะครับผมก็มาดูเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ แรกๆผมอาจจะแบบว่าพูดผิดพูดถูกไปหน่อยนะครับผมต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะเออ อุ้ย ยังไงคนดูอุ้ยมันโดดด้วยเหรอ เหมือนมันสุ่มป่ะคนดูว่าจะลงตรงไหนตรงไหนอะ แต่ถ้าเข้าตู้เซฟไปแล้ววายตัววายจะแบบว่าขึ้นมานะครับผมมาดู นี่ไงสลับมาด้วยคนดูสี่สิบห้าบาทครับผม โบ๊ะบ้าแน่นอนดอกนี้อื้อหือสวยจริงด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมเป็นเปิดแรกที่สวยงาม มากๆเลยนะครับผมหกร้อยแปดสิบสี่บาทเลยนะครับผมคนดู แล้วยังไงนะฮะวายมาอีกแล้วท่านผู้ชมอ้าว ไปแล้วหรอคนดู <laughs> มาแค่นี้อะนะ ไอเราก็คิดว่าจะมาแบบว่า ไหลแบบคอมโบแรกนะ แล้วยังไง เอ สามตัวนะครับผม สวยครับไหลอีกเข้าตู้เซฟเรียบร้อยนะครับผม เซฟไว้ขึ้นมานะฮะโอ้โหสวยเลยหกสิบสามบาทก็ดู สวยอีกครับผมสิบห้าบาทคูณห้านะ โดดไปสวยครับผมห้าสิบห้าบาทครับผมคอมโบ เขาจะสวยนะฮะท่านผู้ชมเก้าสิบอีกแล้วนะครับผม ชิวๆไปก่อนละกันคนดู ชิวไปก่อนละกันคนดู เอาอีกแล้ว ว้าย โคตรสวยเอา เอา เอา โอ้โหหวานเจี๊ยบ โอ้โห กินเต็มครับดอกนี้ กินเต็มครับผมดอกนี้นะครับผม big win กันไปนะครับผมท่านผู้ชม โค้ชจะสวย โค้ชจะเอา และโค้ชจะโหดมากๆเลยนะฮะ หกร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะครับผมจุดห้าสิบสตางค์นะครับผมมาดูนะฮะ free game ยังไม่มาเลยนะครับผมแต่เกมนี้สามารถซื้อ free game ได้ด้วยนะครับผมส่วนมากเกมใหม่ก็ เดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบว่าส่วนมากจะซื้อแบบว่าเป็นซื้อ free game นะ มีแบบว่าซื้อ free game ด้วย ยังไงครับผม bet สามสิบนะเพิ่ม bet สามสิบแล้วนะคนดู รอแค่ scatter เข้านะครับผม รอแค่ scatter เข้านะครับฟูนะครับผมไม่รู้จะมาหรือเปล่า แต่ตอนนี้ไหลโคตรดีไหลดีมากก็ดูดูช็อตนี้ด้วย ของจริง เอาเรื่องจัดเลยนะครับผมท่านผู้ชม ตึงมากๆเลยนะครับผมท่านผู้ชม สองพันเก้าร้อยห้า บาทนะครับฟูนะครับผมเอาอีกแล้วนะคนดู โอ้ยแล้วจังหวะนี้ยังไงครับผม scatter นะครับผมขอหนึ่งตัวไปโอ้โห ว้าวว้าวว้าว เรียบร้อยไปดีครับผม free game แล้วมันมาด้วยดิคนดูมาลุ้นว่าจะได้หรือเปล่า กำไรนะ <laughs> จะได้หรือเปล่ากำไรนี่ครับผมแปดฟรี เอาแล้วครับผมเปิดแรกก็เงียบซะแล้วนะครับเปิดที่สองยังเงียบอีกนะฮะ เอาบวกไปหนึ่ง spin ครับผม เดี๋ยวถ้าจบ free game ก็พอเลยแล้วกันนะครับผมรีวิวคร่าวๆแล้วกันสำหรับเกมใหม่นะคนดู อือหือมาดิคนดู ก็มาสินะครับผมท่านผู้ชมเออ ก็มาสิคนดูนะครับผม สี่ร้อยสิบสี่บาทนะฮะรอบสุดท้ายแล้วนะครับผม ไหลไปก่อนนะฮะก็ดูไหลไปก่อนอีกหนึ่งรอบ สวยครับผมมา ได้เล่นครับคูณสิบ โอ้โหโดดไปไหนไม่โดดโดดไปโคตรไกล ก็โอเคนะครับผมสิบ free spin นะครับผมได้มาทั้งหมดหกร้อยสามบาทนะครับผมสำหรับ free game นะ ก็นะฮะคลิปนี้ก็พอเลยแล้วกันนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.